我不是，我没有，都是魔法的力量。 <laughs> 刚刚发生了一些小意外，现在让我们回到演出。音乐老师准备好了吗？啊，大家准备好了吗？
โอเคนะครับนอกเรื่องกันมามากพอแล้วนะครับนะคลิปที่ผมเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับไม่ใช่คลิปจากตัวของผมเองนะครับนะแต่เป็นคลิปที่ผมหาข้อมูลจาก Bilibili ของจีนเขานะครับในเว็บไบตู่นะครับนะข้อมูลที่ผมเอามาพูดวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางฝั่งประเทศจีนหมดเลยนะครับนะไม่มีทางฝั่งประเทศไทยเอามาพูดถึงเลยครับนั่นก็คือตัวงานของ HONKAI STARRAIL นะครับที่เป็นคอนเสิร์ตว่าตัวสถานที่จริงครับมันจัดขึ้นที่ไหนนะครับนะซึ่งตัวผมเนี่ยก็ได้ทำสงสัยนะครับนะแล้วก็ได้ทำการ search ข้อมูลนะครับกว่าจะได้สถานที่มาอะไรเนี่ยก็หาคำศัพท์ก็ยุ่งยากกันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะเนาะ search ภาษาอังกฤษมันก็ไม่เจอนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับได้จัดที่ตัวของสถานที่บริเวณที่ชื่อว่าเซี่ยงไฮ้ Oriental Sport Center นะครับนะถ้าผมพูดชื่อไม่ผิดนะก็สถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นดูเหมือนเป็นฮอลล์ที่เขาเอาไว้จัดการเล่นกีฬาซะมากกว่าครับแต่รอบนี้ครับ HONKAI STARRAIL ครับก็ได้ทำการเลือกใช้สถานที่นั้นนะครับเป็นตัวจัดคอนเสิร์ตนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีการปล่อยข่าวบอกว่ามาให้ต่างประเทศหรืออะไรรับรู้เลยนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะว่ามันเกิดจากอะไรนะเขาปล่อยแค่แบบคนในประเทศจีนนี่รู้แค่นั้นนะครับนะแล้วก็ตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยแน่นอนนะครับว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีหลายราคาแล้วแหละที่การที่จะเข้ามาแบบดูงานอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็เอาขึ้นภาพไปดูเลยแล้วกันนะครับอ๋อผมลืมพูดไปอีกอย่างนะครับนะก่อนที่เราจะเข้างานเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูสถานที่นั่งก่อนนะครับว่าเราจะนั่งบริเวณตรงไหนครับซึ่งเขาจะมีโซน S A B C D E F นะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าท่านใดครับซื้อตั๋วบริเวณนั่งบริเวณไหนก็ได้ครับก็จะได้ของแถมเบื้องต้นไปก่อนครับเป็นชุดเบื้องต้นแต่ถ้าใครท่านไหนครับซื้อโซน S กับ A เนี่ยก็จะได้ของแถมพิเศษบวกเข้าไปอีกนะครับนะแต่ราคาตั๋วโซน S กับ A เนี่ยก็ผมดูนะมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ถูกๆนะคนที่จะนั่งบริเวณตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องดูแล้วมีงบนิดนึงนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดคอนเสิร์ตรอบนี้ครับมิโฮโยเนี่ยเขาไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะในการแจกตัวของแถมให้สำหรับแฟนเกมที่ซื้อตั๋วเข้างาน ส่วนนี้ครับจะเป็นหน้าตาของแถมนะครับทั้งหมดที่เป็นเซตพื้นฐานครับ6อย่างครับก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับแล้วก็มีถุงผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ใครซื้อโซน S A B C D นะครับก็จะได้ของแถมเป็น figure กลับบ้านไปนะครับส่วน ใครซื้อโซน S กับ A เนี่ยครับแค่2บริเวณนี้นะก็จะได้ของแถมเป็นกล่องหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ดูแล้วเนี่ยเป็นของที่ราคาแพงมากๆนะครับที่แถวอื่นเนี่ยถ้าใครไม่ซื้อโซน S กับ A เนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับนะ โอเคครับนี่ก็จะเป็นราคาโซนที่นั่งแต่ละบริเวณนะครับในงานนะครับซึ่งราคาเนี่ยไอ้ที่แพงเกือบสุดๆเนี่ยก็จะตกประมาณพันกว่าหยวนนะถ้าที่ผมดูไม่ผิดนะจากไอ้ราคาตรงนี้นะครับประมาณพันกว่าหยวนได้แล้วก็ระบบการจองเนี่ยก็จะตาม QR code นะครับการซื้อการอะไรก็ ตอนนั้นใครจะซื้อใครอะไรก็สแกน QR code จากหน้าเว็บตรงนี้ได้นะครับนะ สุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนครับได้ไปร่วมงานนี้ที่เซี่ยงไฮ้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปผมกันได้นะครับนะว่างานมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้ทำการแค่หาข้อมูลมาเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้ไปเจอกับตัวงานจริงๆว่าเป็นยังไงนะแล้วก็อีกอย่างครับตัวงานนี้เนี่ยมันจัดแค่จีนเท่านั้นนะครับไม่มีประเทศอื่นแล้วก็คนที่ดูเข้างานเนี่ยเจอแต่คนจีนนะครับนะส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนไปก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นแค่การรวบรวมตัวคลิปบรรยากาศภายในงานของเขานะจากวิดีโอจากทางคนจีนนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
大家准备好了吗？内场的开拓者准备好出发了吗？准备好了。开拓者准备好出发了吗？全体星穹列车的开拓者准备好出发了吗？准备好了。那就让我们一起星穹列车出发！
金色的鱼怎么说？安静，我来了。你要的金色的鱼，安静。
<laughs>
星海前方，万军内听人去向，要航行魂激荡，惊涛骇浪胸口，鲜血滚烫，淬炼出生涯锋芒。我的神的星光，在命运中全之上。